สวัสดีค่ะ พบกับจอยนะคะ ตอนนี้จอยอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดสาขาเกษตรนวมินทร์นะคะ และวันนี้นะคะ จอยก็จะพาพี่ๆนะคะ มาชมรีวิวรถสวยๆอีกแล้วนะคะ อย่างที่เห็นด้านหลังนี้เลย ตัวนี้นะคะจะเป็น Ranger XLT เกียร์ธรรมดานะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ เดี๋ยวจอยจะพาไปชมรอบๆรถก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจอยจะพามาดูว่าคันนี้เราแต่งอะไรกันไปบ้าง จะเห็นได้เลยนะคะว่าคันที่เราแต่งไปนะคะ เรียกได้ว่าจัดเต็มรอบๆคันเลยนะคะ ทั้งตัวในส่วนของกันชนด้านหน้านะคะ roll bar กันชนท้ายนะคะ สติกเกอร์นะคะ แม็กยางนะคะ ทุกๆอย่างเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวจอยจะมาไล่ให้พี่ๆดูทีละชิ้นเลยนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็แต่ละอันเนี่ยมันจะ สวยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลย ต้องบอกเลยนะคะว่าสีขาวเนี่ยเป็นสีที่ฮอตฮิตตลอดกาลเลยนะคะ เพราะว่าเป็นสีที่ขายดีมากๆนะคะ เพราะว่าอะไรแต่งหนึ่งนะคะ มันแต่งแล้วออกมาดูสวยนะคะ แต่งออกมาแล้วดูดุนะคะ ตัดกันกับสีดำนะคะ สีขาวเนี่ยตัดกันกับสีดำนะคะ รู้อยู่แล้วนะคะ มันทำให้เราเราเนี่ยดูดุจริงๆ เริ่มจากตัวกันชนด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นกันชน Hamer นะคะ ตัวนี้เป็น King Series นะคะ ซีรีส์เอ่อ เอ เอ็กซ์ นะคะ หนึ่งศูนย์หก นี่เป็นตัวนี้เลยนะคะ ใหญ่เต็มข้างหน้านะคะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยค่ะ ห่วงลากจูงนะคะ สีแดงค่ะ กันแข้งด้านล่างนะคะ ตัวนี้เนี่ยทำเป็นสีดำนะคะ หรือว่าถ้าพี่ๆนะคะ ชอบให้เป็นสีแดงนะคะ สามารถแจ้งจอยได้เลยนะคะ สามารถทำสีได้เช่นกันค่ะ ตัวแขนนะคะ ตัวนี้เนี่ยจอยทำเป็นตัวสีแดงนะคะ ตัดกันกับสีดำนะคะทำให้ตัวแขนของเราเนี่ยดูเด่นขึ้นมา ตัวกันชนด้านหน้านะคะ จะมีไฟเป็น double light นะคะ ก็คือไฟหรี่และไฟเลี้ยวนะคะ ในดวงเดียวกัน และอีกอันหนึงก็เป็นไฟตัดหมอกนั่นเองค่ะ เด่นๆเลยนะคะ กับไฟหน้าตัวนี้เลยค่ะ ไฟหน้ามัดแตงนะคะ เป็นไฟเลี้ยวสาม step นะคะ อย่างที่เห็นนะคะ จะมีไฟขีดนะคะสามขีดนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟ daylight นะคะ ไม่พอแค่นั้นนะคะ เพราะว่าชุดไฟหน้ามัดแตงของเรานะคะ มีถึงสี่ step นั่นเองก็คือไฟสามขีดนะคะ ไฟ daylight วงแหวนนะคะ พร้อมกับตัวนี้เลยค่ะ Devil Eye นั่นเอง จะเห็นนะคะว่าเป็นสีน้ำเงินนะคะ สามารถเปลี่ยนได้เป็นสองสีนะคะ พี่ต้องการเป็นสีน้ำเงินนะคะ หรือเป็นสีแดงนะคะ มันก็ช่วยเสริมให้รถเราเนี่ยดูหล่อขึ้นมาอีก step หนึ่งเลยค่ะ ตัวกระจังด้านหน้านะคะทำเป็นตัวสีขาวนะคะ ตัดสีดำนะคะ สีขาวเนี่ยสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยค่ะ ไฟ แอล อี ดี นะคะ สีขาวสามจุดเช่นเดียวกันค่ะ เวลาไฟ แอล อี ดี ตัวนี้นะคะ มันก็จะติดทั้งตอนที่ช่วงที่กลางวันนะคะ แล้วก็กลางคืนเลยค่ะ มาดูตัวสกู๊ปด้านบนกันค่ะ ตัวสกู๊ปด้านบนนะคะ เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ พี่ๆจะเห็นเลยว่าสกู๊ปทรงนี้นะคะ คือ ลูกค้าติดเยอะมากๆนะคะ เพราะว่ามันช่วยให้รถด้านหน้าเรานะคะ มันดูใหญ่ดูสูงขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วแถมมันก็ยังเต็มฝากระโปรงเราด้วยนะคะทำเป็นสีขาวค่ะ ตัดกันกับสีดำด้านนะคะ เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถค่ะ ตัวม้าด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสัญลักษณ์ของเขานั่นเองทำเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างๆกันค่ะ ตัวด้านข้างนะคะ ตัวนี้ติดเป็นคิ้วล้อ หก นิ้วนะคะ มาพร้อมกับตัวหมุดตัวนี้นะคะ สีเงินนะคะ เพิ่มความออฟโรดให้กับตัวรถค่ะ รับกันนะคะกับตัว แม็กลายดอกไม้นะคะ ขอบ สิบแปด ค่ะ มาพร้อมกับยางฮันคุกนะคะ ตัวยางฮันคุก เอ ที ทู นะคะ ตัวนี้เนี่ยขอบ สิบแปด นะคะ สามารถวิ่งได้ทั้งทางเรียบนะคะ แล้วก็ทางขรุขระค่ะ ตัวยางเนี่ยนิ่มนวลนะคะ หนึบแล้วก็ไม่เสียงดังค่ะ ตัวครอบแก้มข้างนะคะจอยก็ครอบให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวเบ้ารองมือนะคะ ตัวนี้นะคะก็ติดไว้นะคะ เพื่อที่จะกันรอยขีดข่วนนะคะ เวลาที่เราเปิดปิดประตูนะคะ ตัวนี้สามารถทำให้รถเราเป็นรอยได้นะคะ ก็ป้องกันไว้ก่อนนะคะ ตัวคิ้วกันสาดนะคะ แล้วก็ราวหลังคาค่ะ ก็จัดเต็มเป็นสีดำหมดเลยนะคะ สติกเกอร์ด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นลายสาดโคลนค่ะทำเป็นสีดำนะคะ ตัดกันกับเฉดสีเทานะคะ จะทำให้รถเนี่ยดูมีมิตินะคะ ไม่ได้เป็นสีดำสีเดียวล้วนๆนะคะ มาพร้อมกับตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ซึ่งออกแบบมานะคะ ให้ดูสปอร์ตนะคะ และมีสัญลักษณ์ Ranger ตรงนี้ด้วยค่ะ ใกล้ๆนี่เอง สติกเกอร์นะคะ ติดเพิ่มคำว่า Raptor ขึ้นไปนะคะ เพิ่มเพิ่มความดุดันนะคะ จะเห็นได้ว่าตัวกันชน เอ่ยตัว roll bar ด้านหลังนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น roll bar ของ ที ที วาย นะคะ เป็น roll bar แขนยาวนะคะ สุดขอบกระบะมาถึงตรงนี้เลย มาพร้อมกับตัวนู้นเลยค่ะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ตัว roll bar ตัวนี้นะคะ จะเป็น roll bar เหล็กนะคะ สามารถแบบมีมีห่วงสองอันด้วยนะคะ สามารถแบบดึง ดึงแบบขนของนะคะ รัดหรืออะไรเนี่ยได้ทุกอย่างเลยนะคะ ตัวนี้แข็งแรงทนทานมากๆเลย มาพร้อมกับนี่เลยค่ะ ตัวกันชนท้ายของ Outland นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวท็อปของเขานะคะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีไฟตัวนี้ค่ะส่องสว่างนะคะ เวลาที่เราถอยหลังนั่นเอง อย่างที่พิเศษเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเรามีไฟถอยแล้วนะคะ เรามีกล้องถอยด้านหลังตัวนี้ด้วยค่ะ ที่ซ่อนอยู่ในโลโก้นี่เองนี่ แบบนี้เลยนะคะ เวลาที่ เวลาที่เราถอยหลังนะคะ ตัวกล้องนะคะ ก็จะเชื่อมต่อออกจอไปที่หน้าจอของเราเลยค่ะ ตัวไฟท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี ค่ะ ลมด้วยสีดำนะคะ จะเห็นได้ว่าไฟสีแดงเนี่ยชัดเจนมากๆเลยนะคะ เวลาที่เราเหยียบเบรกนะคะ หรือว่าเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวนะคะ ไฟจะวิ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นทอรัส วี ห้า นะคะ จะเป็นปีกผีเสื้อนั่นเอง สวยๆมากๆเลย เดี๋ยวพาชมด้านในเล็กน้อยนะคะของตัว XLT นะคะ เกียร์ธรรมดา ราคา แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ เปิดเข้ามาด้านในนะคะ สิ่งแรกที่เราเห็นนี่เลยค่ะ เบาะหนังนะคะ สีดำนะคะ ตัวนี้เลย ตัดตัดตัวได้นะคะ เป็นสีเทาค่ะ สะอาดนะคะ เรียบร้อย แล้วก็สามารถทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ พวงมาลัยค่ะ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มีปุ่มมัลติฟังก์ชันมาให้ครบเลยนะคะ ควบคุมเครื่องเสียงนะคะ จากพวงมาลัยตัวนี้เลยนะคะ วางสายรับสายนะคะ โทรศัพท์เนี่ยไม่ต้องเอื้อมมือไปกดหรือไปหยิบโทรศัพท์นะคะ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นระบบ Cruise Control นะคะ ก็สามารถ ใช้นะคะ เพื่อที่จะลดลดความเร็วหรือว่าเพิ่มความเร็วเนี่ยจากปุ่มพวงมาลัยนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าสามารถจำกัดความเร็วของเราได้ด้วยนะคะ ตัวไฟหน้านะคะของ XLT นะคะ จะมีตัวไฟออโต้นะคะ สามารถหมุนปรับมาที่ไฟออโต้นะคะ จะได้ไม่ป้องกันการลืมเปิดปิดไฟนั่นเองค่ะ ตัวนี้เนี่ยมีที่ปัดน้ำฝนออโต้ด้วยนะคะ หน้าจอค่ะ หน้าจอค่ะ จะเป็นหน้าจอ แปด นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Auto Android Auto นะคะ หรือว่า Apple CarPlay ได้ด้วยค่ะ ตัวนี้เนี่ยมีระบบช่วยโทรฉุกเฉินด้วยนะคะ ครบเลยนะคะสำหรับออปชั่นรุ่นนี้นะคะ XLT ตัวท็อปนะคะ ราคา แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งเท่ๆแบบนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นเจ้าของได้ไม่ยากเลยนะคะสำหรับพี่ๆที่สนใจนะคะ สามารถโทรหาจอยนะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด แปด หนึ่ง หก หก เก้า เก้า สาม นะคะ หรือว่าจะใช้เบอร์นี้นะคะ แอดไลน์มาหาจอยก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยจอยก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ทิ้งท้ายนะคะ ด้วยรถสวยๆคันนี้เลยให้พี่ๆได้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ